วันศุกร์ที่เก้าวันเสาร์ที่สิบวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าขอเชิญร่วมงานทำบุญกฐินทานสามัคคีงานสมโภชพุทธาภิเษกพระประธานและร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประธานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณบ้านคุณแม่ใบจันแสงบ้านผักแผ่วตำบลผักแผ่วอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษทอดถวายณวัดสวนฝ้ายบ้านสวนฝ้ายตำบลผักแผ่วอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนำโดยสามเณรรัชชานนท์หมายมุ่งวัดศรีมหาธาตุวรมหาวิหารเขตบางเขนกรุงเทพมหานครพร้อมครอบครัวศรีหบุตรและครอบครัวสุรดีศุกร์ที่เก้าเสาร์ที่สิบวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนวันที่เก้าเดือนพฤศจิกาตั้งกองกฐินสามัคคีที่บ้านคุณแม่ใบจันแสงเวลา สิบห้านาฬิกาฟังพระธรรมเทศนาแหล่อีสานสามธรรมาสโดยคณะพระอาจารย์ไมตรีสุมังคโลวันเสาร์ที่สิบเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเวลา เจ็ดนาฬิกาฟังพระธรรมเทศนาแหล่อีสานสามธรรมาสโดยคณะสามเณรเสียงทองเวลา สิบสามนาฬิกาเริ่มขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประธานจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและขบวนกองกฐินทานสามัคคีไปที่ศาลาวัดบ้านสวนฝ้าย วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเวลา แปดนาฬิกาเริ่มขบวนแห่องค์กฐินทานสามัคคีรอบหมู่บ้านโดยคณะกองยาวอีสานเวลา สิบนาฬิกาประกอบพิธีน้อมถวายผ้ากฐินทานสามัคคีพระสงฆ์ประกอบพิธีกรรมถวายบริขารบริวารองค์กฐินทานสามัคคีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ศุกร์ที่เก้าเสาร์ที่สิบวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดนี้ณวัดบ้านสวนฝ้ายตำบลผักแผ่วอำเภอกันทรารม